ว้าย โอ้ยพี่น้องนี่นี่นี่ อุ้ย นี่ เฮ้ย ความงามโอ้โห เหมือนไข่เพ่เพ่เพ่ไข่พี่ดิมไข่หนึ่งเจ้า นี่ แหละคือสิ่งที่ต้องการ สีแกนเลย อืม โอ้ยบกไก่กันเจ้าทั้งหัวขาว ดอง ฟังนี่โอ้ยดองนี่มาค่อยได้เฮ้ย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  พี่น้อง เฮ้ย ฮันตั้งอยู่ด้านอีกสองดอกเจ้า ดอกนี่นะเจ้า ดอกกู้เลย สวัสดีเจ้า อยู่กับแพ้มานาเจ้า ก็พาเข้าป่าอีกเช่นเคยเจ้าเนาะมาหาเห็ดเจ้าเนาะช่วงนี้แพงอยู่ที่อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะเจ้ามามาหาเห็ดละโงกเด้อพี่น้อง ไข่ นะพี่น้องเอ๋ย นี่อยู่นี่เจ้าอุ้ยสามไข่เลยตรงนี้ เนี่ย เห็ดละโงกกำลังออกเจ้านี่ จุดแรกเขานะเจ้านี่ก็มาจุดแรกก็ได้ไข่แล้วพี่น้องดู ไป มาละจุดแรกแพงสามแกนเลยไปรุ่นจะจันรุ่นตัวกันก็แพงเจ้าหวานหรือเปล่าไป ไม้เขายังอยู่ข้างทางเจ้าเฮ้ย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  พาดไข่ไข่ อุ้ยกี่แกน จุ่มหนึ่ง สี่สี่แกนเลย ดอก สี่ลูก เป็นเห็ดไข่แบบนี้ต้องไปดูดีๆนะเจ้าเนาะแพงจะไปพาดูที่บ้านนะเจ้า อืม นี่ น่าจะได้อยู่ไข่เดียว อันนั้นเป็นลาเจ้า อีกไข่นึง โอ้ยอันนี้มีหอยกินเขาจะเอาไข่นี่เจ้า นั่นไม่จะป่วยเด้อ นี่ อืม นี่ โอ้ยอย่ามาสามตัว อ่านี่นี่นี่อย่าเหยียบเพชรอย่าเหยียบเพชร สองดอกเจ้า อย่าเหยียบอย่าเหยียบ นู่นมีข้างบนอีกไข่พี่น้องเอ้ย เอ้ย หักละ ไข่ไข่ไข่ โอ้พี่น้องเจอแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวชัดนะ เห็ดระโงกเจาะบาน นี่บานงามอยู่นะบานแข็งอยู่เจ้า อยู่ข้างในนี่ดอกนึงเจ้า ไข่นึงเจ้า นี่ ดักใหม่ ออกกอหญ้าเลย นี่ ดอกหนึ่ง กำลังออกจากไข่อุ้ยมีมีข้างหลังให้อีกดอกเจ้า ข้างหลังนี่เจ้า โอ้ หืม ดอก ตะมุตะมิเจ้า นี่จะเป็นสีแบบไข่ๆนะเจ้าเด้อ นี่โอ้ยเสียดายดอกนี้ บ่ได้เจ้าเป็นรานี่สีส้ม โอ้ยบกไก่กันเจ้า งูขาว ดอง ฟังนี่ โอ้ยดอกนี่มาค่อยได้เฮ้ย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  พี่น้อง เฮ้ย ฮันตั้งอยู่ด้านอีกสองดอกเจ้า ดอกนี่นะเจ้า ขาว กำลังพอดีกำลังงามเลยเจ้า ดอกนี้ เอาเถอะเนาะหายากเจ้าเฮ็ดช่วงนี้ สองดอกกู้เลย ขายาวขึ้นมานะเจ้า โอ้ นี่ ไข่เจ้าไข่ ไข่เดียว ช่วงนี้เป็นเห็ดมันก็ไข่เห็ดแล้วงอกขาวเจ้า แล้วงอกเหลืองให้มันค่อยเจอเลยอะ ไป อืม นี่กี่ดอก ว้าว นี่ สอง ถึงแม่งกินนั่นไข่ อุ้ยแท้มันเจ้า นั่น แพ่เหมือนเห็นเหลืองๆในแวบๆตะกี้เจ้าเนี่ย มรสุมเยอะมาก เห็ดวันนี้ เก็บแย่งกับแมงเลยเจ้า ไว้กิน อืมเหลือแต่ได้นี่ อันนี้มันจะไข่นี่ไข่หนึ่งว้ายนี่ ไข่หนึ่งอยู่นี่เจ้า นี่ เอาเส้นเนาะ โผล่มาละ ยัง โอ้ยยังไงสองดอกนี่ งามงามอ่อนใช่ไหมสองดอกนี่ จ้ะ งามเลย โอ้ยสองดอกจ้ะ แล้วงขาวดอกบัวขยาย อึ๊บ อยู่กลางเนี่ย น้องหมา เอ้าตัวก้นแผลเห็นแล้วเจ้าพี่น้อง ดู เจ้าจั่วไปไหนเหรอฮะเจ้าของไปไหนเหีย บ่ใจมาแบบ ทุกคนนะเจ้าเนาะหมามีเจ้าแหละแต่ว่าไปไหนมั่ว หลงก็เจ้าเป็นคนเด็กก่อน หืมหืมหืมพวกเหลืองเจ้า หามาง่าย โอ้พี่เห็นเหลืองๆนี่ใจก็จ้าพี่น้อง แม่น แล้วหกเหลือง สองดอก โอ้ข้างหลังหันอีกดอกเจ้า เหลืองโอ้พี่น้องดูมดกัดเจ้าเนี่ย มดก็กัดเห็ดเนี่ยดูโอ้แมง กิน ขาเห็ดไปละเดี๋ยวเอาดอกนี้เถอะ นี่เจ้าอยู่ฝั่งนี้โอ้ให้หันตะเลหันดอกเดียวเจ้า มันสองดอกนะเนี่ย ไข่เจ้า ไข่เป็น ไข่ได้แต่เอียะนะไข่ใบใหญ่เจ้า ดอกน้อย อืม น้อง เห็นไข่ไกลๆเจ้า อุ้ยสองไข่ โดนแมงกินทั้งนอก อันนี้ งามงาม นี่ ไข่เจ้า นี่ ดอกนึง นั่น อุ้ยระโงกเหลือง นะ <laughs> โอ้ยผ่านมรสุมแมง เยอะมาก ได้ โอ้ยแมงกุจีกินเจ้า อุ้ย ดูสิระโงกเหลืองเจ้า ดอกน้อยๆโอ้ยดอกนี้เป็นรา อีกดอกนึงอยู่ฝั่งนี้เจ้า โอ้ย นี่ใกล้ๆกัน อืมนี่ดอกนึง เห็ดผึ้งก็เจ้า อืมเห็ดผึ้งนกยูงเจ้า ดอก ดอกงาม ยังทันได้แก่เนี่ยแข็งดีอยู่เจ้า อืม เหมือนเห็นขาวๆไกลๆ โอ้ดอกบานเจ้าโอ้ยทำไมบ่เจอตุ่มๆเนาะ บานงามอยู่บานแข็งอยู่นะเจ้า เหลืองเจ้านี่ดอกนึง นี่ กำลังออกกำลังโผล่เจ้านี่ใคร โผล่มาแล้ว นะ เฮ้ยนี่เจอละเจอละ โอ้โห โอ้โหน้องเอ้ย สองไข่เจ้า สามเหรอโดนแมงกัดเจ้า โอ้มีข้างในนี่อีกไข่หนึ่ง โอ้ยแปบตับเงียบ ถือว่าละโงกขาวดอกใหญ่ดีเจ้า มรสุมเนาะ โอ้พี่น้อง ดู มองนี่ อันนี้นี่โดนแมงกัดนะเจ้าเนี่ยกินไปละ นี่เหลืออีกสองน่าจะได้ โอ้ยเสียดายเนาะนี่อันนี้นะ ได้อยู่เจ้า เกือบปตันฟักนี่อันนี้เป็นรา สองไข่เจ้า อุ้ยนี่มันได้ฟอ ว้าย โอ้ยพี่น้องนี่นี่นี่ อุ้ย นี่ เฮ้ย ความงามโอ้โห เหมือนไข่เพ่เพ่เพ่ไข่พี่ดิมไข่หนึ่งเจ้า นี่ แหละคือสิ่งที่ต้องการ โอ้ยดอกงามถือว่าดอกงามมาก ไข่หนึ่งว้ายนี่นี่นี่มีข้างบนอีกไข่หนึ่ง โอ้ยกำลังออก นี่กำลังดันดินเลยไข่แม่ อย่างนี้ได้ใหญ่ ไข่ใหญ่ อันนี้แพรก็เดินหามาจนถึงทางใกล้ทางออกแล้วจ้ะเนาะตอนนี้แพรหากลับนะเจ้า นี่ ค่ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปสรุปผลงานรวมๆกับเปล่าไทยบ้านข้างนอกนะเจ้าเนาะ อ่านี่ก็เดินไปละ ทางทาง โอ้ยพี่น้องเอ้ย พอยัง เฮ้ยไอ้พึ่งนกยูงอือดอกกำลังงาม กำลังเป็นหัวกระสุนเลยเจ้า นั่น อีกดอกหนึ่ง แนมแนม เฮ้ย นี่นี่อีกดอกหนึ่ง มามาอย่าบอกว่าเจ้า ในหันไหมก็ เพ่เพ่ เฮ้ย นี่สามดอกเลยเจ้า เรียงเลยอ่ะ หูย เหมาะๆเลย ตรงนี้อีกสามดอกเจ้า คือดอกสวยๆเลย บานนะเจ้า เป็นจุ่มเลยอ่ะ ไม่ไปเจอตอน เป็นตูมแล้วเจ้าเนาะ บานไป บานงามอยู่เจ้า อันนี้ดอกหน่อยเจ้า ดอกนึง โอ้ขายาวดิเจ้านี่เจ้า อ่ะละจ้านี่แพงก็หามาจนถึงทางออกเจ้าก่อนมาบ้านเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานการหาเขาวันนี้นะเจ้าเนาะ
โอ้ยหมานอยู่
นี่ของแพงเจ้านี่อ่าเกือบเต็มตะกร้านะเจ้าเนาะนี่เห็ดละโงกเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งนกยุงก็ได้อยู่นะเจ้าเนาะได้ตอนท้ายๆนะผู้ดอกกำลังงามเจ้าเนี่ยเห็ดละโงกเจ้าก็ไข่หลายอยู่นะเจ้าเนาะขาวเหลืองนะเจ้านะ
หมานเติบ
นี่ นี่ของบ่าวไทยบ้านเจ้าบ่าวไทยบ้านมันเนาะเจ้าเนาะได้เห็ดบานมาตัวนะเจ้าตั้งโซนตีแพงงานหานะเจ้าเห็ดบานบ่ค่อยหานะเจ้าเนาะอ่าเพราะว่าก็แพง
อ๋อได้หลายเติบ
ตาตีแพงหาแพงหาโซนนอกแล้วคนก็ไล่หลายเจ้าแล้วก็ก็คืนคนก็มาไต่เยอะๆเลยเจ้าเนาะอ่ะช่วงแรกๆก็ได้เป็นไข่เลยนะเจ้านะเอาละเจ้าเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเจ้าแพงก็ขอฝากคลิปเพียงแต่อีเจ้าขอบคุณทุกการรับชมแพงจนถึงท้ายคลิป พิกัดนะเจ้าเนาะแพงอยู่ที่อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะเจ้าวันนี้ที่หาเกาะตรงกลับวันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเจ้า สำหรับท่านใดที่เข้าอยากจะเข้ามาหานะเจ้าเนาะก็พอมีให้ได้เก็บอยู่นะเจ้าแต่ว่าห่างๆนะเจ้าเนอะนะคลิปนี้ขอตัวเมื่อบ้านละเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
กลับบ้านเนาะนี่
อ่ะพอได้อยู่ครับผม
พอได้อยู่นะเจ้า
รวมกันนี่ก็ได้หลายเติบนะครับ
สองใบด้วยถ่ายรูป